สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้ออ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 ้อ นายอ้นอีกเช่นเคยครับผมโอ้โห พี่จะปาดหน้าไม่บอกเลยอะ วันนี้ก็จะเดินทางไปขึ้นไม้ยูคาเหมือนเดิมครับผม นี่ เส้นทาง นครสวรรค์ กำแพงเพชร ก็วันนี้รถเยอะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ มันจะไปไหนกันก็ไม่รู้อ๋อวันนี้วัน ศุกร์แห่งชาติ ก็ โอ้โหเดินทางกันเยอะแยะครับ โควิดก็น่ากลัวครับตอนนี้โควิดเหมือนจะแบบว่าใกล้ๆตัวมัน ติดกันเยอะครับตอนนี้ ข่าวมันไม่ค่อยเยอะเลยแต่มันติดกันเยอะมากเลยครับ เอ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 เบรก โอ้โหรอรอรอ รถแซดรถแซด นี่ก็ บรรยากาศ 11 โมง เลบไปขึ้นไม้ครับ โอ้ว่าไงว่าไงรถเยอะแยะเลยจะไปไหนกันครับออกขวาดีกว่าทางไม่ดี เบาเบา จะไปไหนกันเนี่ย โอ้มีทุ่งนานะครับ ขี่รถกลางวันนี่ได้มองเห็นอะไรมั้งครับ ส่วนมากจะขี่รถแต่ตอนกลางคืนนะครับ ขี่รถกลางวันก็ แก้วแก้วบรรยากาศดี เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ ก็ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมท้ายด้วย โอเคครับผม คีบเองครับ นี่ไม้จะพอหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม้เล็กไม่น่าจะพอแน่นอนเลย
ไม่น่าจะพอครับ
พอหน่อยเฮ้อะก็ได้รีบออก กลับบ้านแต่วันหน่อย เย็นทุกวันเลยอ่ะ
แต่มันก็ไม่ไกลนะ ไม้มันก็ไม่ไกลนะ
พี่นา
อยู่แถวนี้แหละถ้าจะเอาก็ ถ้าเขาลากคอยก็อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยเขามาถึงแล้ว
2 ชั่วโมงป่านนี้ บ่าย 2แล้ว4 โมงอ่ะ มืดดิก
เมื่อดี เมื่ออยู่ดี
ไม่ทันไม่ถ่ายคลิปบนเขาเลย
ผมก็นึกว่าไม้สามผมไปทอยไม้สามเมื่อเช้า
เหรอ งามเลย
แต่ที่ผมไปทอยไม้สามเขาไม่มีไม้
ไม่มี
ถอยก่อน
ไม่ยกอ่ะ ไม่พอ
พอนี่
ล้อจะลอยครับ ยก อันนี้มัน4 เมตรไหมเหรอ
มีสี่มีห้ามีหกพี่มันผมจัดไว้
อันนี้5อันนี้6 6มีก็คีบเดียวเองอะ
หกมีสอง
ฮะ
มีกองนี้กับกองนู้น
ของนี่ก็ใหญ่อะ มีกองเนี่ยได้ อีกคีบเดียวก็ได้โห5 ตันกว่าเองมั้ง6 ตันน่าจะได้อยู่
ได้ไหม ไม้หก ไม้หก เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เฮ้ย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มีด มีดไปไหน
ไม้ยาว ก็เสร็จแล้วครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ ภารกิจวันนี้ก็เอาของไปลงที่ อะไรนะ เลยชัยนาทไปหน่อย อินบุรีครับ ของไปลงที่อินบุรี แล้วก็ตีมาใส่ไม้ยูคาที่คลองลานกำแพงเพชรครับผม ก็ครับ จบหนึ่งทริปวันนี้ ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ การทำงานหนึ่งเที่ยวครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ